ท่าเรืออยู่ที่ท่าน้ำพระประแดงนะครับ รอการข้ามฟาก ช่วงนี้ก็จะเป็น สะพาน วงแหวนอุตสาหกรรม1และ2ครับ ในเขตจังหวัดสมุทรปราการ ถัดจากด้านหน้าไปก็จะเป็นสะพานวงแหวน ด้านใต้กาญจนาภิเษก อยู่ในเขตจังหวัด สมุทรปราการครับเป็นสะพาน วงแหวนด้านใต้สายกาญจนาภิเษก ช่วงบางขุนเทียนพระประแดงสุขสวัสดิ์บางพลีครับ เป็นสะพานวงแหวนด้านนอก ครับ เป็นโครงการ สะพานวงแหวนด้านใต้ สายวงบางพลีสุขสวัสดิ์ กาญจนาภิเษกวงแหวนด้านใต้นะครับ ก็ เป็นสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมวงแหวนอุตสาหกรรมด้านใต้ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม ภูมิพล1ด้านขวามือก็จะเป็นสะพาน วงแหวน ด้านใต้กาญจนาภิเษกสายบางพลีสุขสวัสดิ์เป็นระบบทางด่วน ก็จะเป็น โรงพยาบาลพระประแดง ซึ่งแต่ก่อนจะมีเรือ ข้ามฟากเดี๋ยวนี้ปัจจุบันไม่มีค่าโดยสาร ก็เป็นสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม ไม่ค่อยเหมาะ สะพานวงแหวนอุตสาหกรรมด้านใต้ ส่วนใหญ่รถที่ใช้ สะพานวงแหวนอุตสาหกรรมก็จะมีเรือน้อยมากเลย มีเรือด้วย ก็ สะพานพระแดงก็จะมีเรือ สินค้าจากต่างประเทศเข้าออกประจำไปยังท่าเรือคลองเตย ก็จะมีท่าเรือหลักในประเทศไทยก็จะสองท่าเรือคือ ท่าเรือคลองเตยท่าเรือแหลมฉบัง สำหรับ โครงการ วงแหวนอุตสาหกรรมสะพานภูมิพล1และสะพานภูมิพล2นั้น เป็นโครงการในพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 ในหลวงร.9 ในเรื่องการแก้ปัญหาการจราจร
ท่าเรือ
ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล คือนอกจากวงแหวน
เรือมาแล้ว
สะพาน วงแหวนอุตสาหกรรม1และ2ภูมิพล1และภูมิพล2แล้ว ยังมี โครงการถนนวงแหวนด้านใต้วงแหวนด้านใต้สายกาญจนาภิเษก ช่วงบางพลีสุขสวัสดิ์ บางขุนเทียนซึ่งเป็นโครงการหนึ่งในระบบทางด่วนกาญจนาภิเษกแห่งประเทศไทย ส่วนสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม1และ2ภูมิพล1ภูมิพล2แก้ปัญหาการแบ่งเบาภาระ เพราะเนื่องจากจังหวัดสมุทรปราการมีโรงงานอุตสาหกรรมมากแก้ปัญหา คือแต่ก่อนจุดนี้บริเวณท่าน้ำพระประแดงจะมีท่าเรือข้ามฟากเป็นแพขนานยนต์ ปัจจุบันได้ยกเลิกแล้ว แต่ก็มีเปิดใช้บางส่วน
หน้าสระ
เชื่อมพระประแดงกับฝั่งสุขสวัสดิ์ ครับ
ท่าเรือ
สำหรับบริเวณท่าน้ำพระประแดงนี้มีเป็นจุดที่เข้าออกของเรือ จำนวนมากทั้งภายในและภายนอกไปยังท่าเรือคลองเตย เป็นท่าเรือหลักของกรุงเทพมหานคร แต่ส่วนใหญ่ท่าเรือ ที่ขนส่งสินค้าจะไปยังนิคม หรือส่งไปต่างประเทศนั้นจะลงในท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี เป็นส่วนใหญ่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปโครงการวงแหวน อุตสาหกรรม1และ2สะพานภูมิพล1และภูมิพล2ครับ ขอบคุณครับติดตาม ชมคลิปถัดไปของไพฑูรย์
หลังคาแล้วสามห้อง
ครับ
ตรงนั้นนะ